Adventure Time สวัสดีครับคุณผู้ชม แล้วก็วันนี้เราไปอยู่เกมเอ่อ The Fear Time ฮะ มันไม่ใช่ Adventure Time อย่างที่ผมพูดตอนแรกฮะ ถึงแม้จะตัวละครจะคุ้น ไม่ใช่คุณคุ้นที่อาจจะเหมือนเลยก็ได้ แต่หน้าตาแตกต่างไปอาจจะเป็นช่วงของ Adventure Time ที่ไม่มีฉาย <laughs> ไม่มีฉายในช่องการ์ตูนฮะใช่ละฮะ นี่คือฟินตอน <laughs> นี่คือฟินตอนหน้าดูดยา <laughs> ถึงจะพูดอย่างนั้นก็แต่หน้าก็เหมือนแบบว่าเหมือนแบบเพิ่งไปดูดยามาแบบหลายหลุมแบบ <laughs> ไม่ได้ดูดยาดิเขาเรียกว่าเออเออโดนสาร <laughs> ไม่ใช่โดนสารหมายถึงแบบดมสารดม โดนนมดมนมผงฮะหมายถึงนมก้อนนะเคยกินมาตอนเด็กๆอ่ะตอนไม่รู้ว่าปัจจุบันมีป่ะนะแบบเป็นนมก้อนๆอ่ะ <laughs> แล้วมาบดแล้วก็มาดมเข้าไปแทนแทนจะกินแทน <laughs> ชิบหายแล้ว <laughs> พูดไปพูดมาแม่งก็แบบนี่คือหน้าของเจคที่เพิ่งตกถังข้าวสารมา <laughs> เพิ่งตกแล้วเพิ่งขึ้นมาด้วยดูจากสภาพของฟินกับเจคภาคนี้เป็น Adventure Time ในเวอร์ชั่นใหม่ที่เราต้องตีความใหม่หมดเลยฮะ ไม่น่าเหมือนเดิมอะและอย่างนึงนะก่อนที่เราจะไปเริ่มหรืออะไรฮะผมต้องบอกไว้ก่อนว่านี่คือเจ้าของเกมเดียวกับนี่ฮะ Combo Bomb เกมฮะใช่ละฮะนี่คือเกมเจ้าของเกมเดียวกับ Cookie Man ฮะ Cookie Man Cheater หรือไอเอออะไรวะไอ้ Garten of Banban จีนแดง <laughs> หมายถึงญาติห่างๆกันฮะแล้วก็ Portwick The Snap ฮะแล้วก็ยังมีอีกหลายๆเกมที่ผมยังไม่ลองเลยนะอย่างเช่นนายช็อกกี้ช็อกกี้ช็อกกี้ของเราฮะน่าจะได้เล่นแน่นอนแต่ว่าดูจากสภาพตอนนี้เอาเกมนี้ให้รอดก่อนฮะโอ้โห เสียงภายในเกมมันช่างหนักแน่นหนัก หนักหน่วงเหลือเกินแล้วนี่อะไรกำลังแปรงฟันหรือถูหน้า
I wanted to leave you my little friend said.
ไม่มี ซับอีกแล้ว
Is I want to take him, but you have to leave now, because me and my daughter are waiting.
โอ้โห เสียงฟินเหรอวะ โอ้โหแล้วหน้าแดงด้วยปีศาจ โอ้โห คือเกมค่ายนี้เขาไม่มีซับไตเติลฮะแล้ว ครั้งก่อนพอทริกนี่การที่ผมแปลได้นี่ผมจะไม่ต้องแบบนั่งบึ่งตลอดทางและนี่คือหน้าฟินแล้วก็หน้าเจคที่เจคแม่งเป็น ผมจำได้ว่าเหมือนฟินมือขาดไปข้างนึงปะใช่ไหม จำไม่ได้อ่ะแต่ที่รู้คือมือที่เป็นอย่างนี้แม่งต้อง เอาแปรงสีฟันมาใส่แทน Have you seen this before? โอเค คลิกนี่ฮะโอเคเราจะ เฮ้ยเหี้ยแม่งเฮ้ย อืมอีปลวก แล้วกดไม่ได้แล้วด้วยแม่งออกมาหลอกกูตัวอะไรวะมีโม่วะ ไม่ใช่อ่ะมันตัวอะไรม่วงๆอ่ะ What the heck หูเทียบแจก นี่ตัวอะไรอ่ะผมจำไม่ได้นะถ้าเกิดตัวละครไหนผมลืมไปก็ไม่ต้องไม่ต้องว่าผมนะ <laughs> ผมจำไม่ได้ผมจำได้แค่ไอซ์คิงหรือบับเบิ้ลกัมกันนั่นแหละเลยนี่คือห้องนอนสินะเขาบอกให้เราไปคุยกับดีโดฮะหมายถึงดิวโดหมายถึงดีโดใช่ไหมดีโดที่แบบเป็นน้ำแบรนด์หนึ่งในไทยฮะเป็นอ่ะ
Your room is the snow room and the bathroom is the wooden door.
โอ้ โหไอ้ดี โดแม่งอยู่ด้านขวาไอ้อยู่ด้านซ้ายนี้ห้องของแกคือห้องหิมะนะ แล้วก็ห้องน้ำจะเป็นห้องที่มีประตูไม้โอเคกูเข้าใจแล้ว มันต้องกดตัว Q ฮะเขาบอกให้เราไปเช็คห้อง ห้องตัวเอง ห้องนี้เหรอห้องหิมะโอเค เราเป็นเราเป็นไอ้นี่เหรอ ไปเข้าห้องน้ำมะเราเป็น เฮ้ยเชี่ยแม่งเฮ้ยโอ้โห โอ้ย เราเป็น King Ice เหรอโอเคทำไมดีโด
I forgot to tell you not to use toilet paper.
ฉัน ลืมบอกแกไปว่าอย่าเพิ่งใช้ มันไม่มีกระดาษชำระให้ใช้นะ นั่นคือห้องของเจคแล้วก็ฟินฮะ ฟินแน่คืนนี้ โอเค ฟินนอนแล้วเหลือเจคเจคหายไปไหนเจคไม่อยู่ในห้องน้ำแน่ๆเลยกูจากสภาพละ คุณคือใคร เชี่ย ไอ ไอ้เหี้ย ว้าวว้าว โอ้มึงใครเนี่ย โอ้ไม่ แล้วกูก็ยืนจ้องมันแล้วมันก็พุ่งใส่แบบบ้านระเบิดเลย
Hey man. I saw you and the girl.
โอ้บอกฉันเห็น
Don't be afraid. She's nice.
โอ้
She welcomes you. Her name is Nafiso.
โอ้ กูขี้อยู่
I wanted you to save me from Dido because it's not the real Dido.
เดี๋ยว
It's a monster
โอ้
Where are you, dog?
called a leg. I am coming.
เอาเอออะแล้วไปแล้วเลย แล้วแม่งหดตัวไปด้วยเจ๊ก มันพูดอะไรสักอย่างหนึ่งฮะ พูดอะไรสักอย่างหนึ่งผมฟังไม่ทัน ไปนอนซะ แล้วเจ๊กแม่งก็อยู่ในห้องน้ำเหมือนกันอยู่กับไอ้ผีตัวเมื่อกี้ โดยที่ไอ้ผีตัวเมื่อกี้มาหลอกกูด้วยแล้วก็เจ๊กแม่งกำลังขำกูอยู่แน่ๆเลย โอ้ อะไร อ่ะและนี่ก็ไม่อยู่หมด เออ แล้วเจ๊มันก็ไปดม <laughs> ทิชชู่ เกมนี้กูจะหาสาระอะไรให้ได้บ้างเนี่ยโอ้โหน้ำมันโคตรน่ากลัว โอ้โหเลือดเต็ม หน้า
Who's toilet paper?
It's not me, it's dog.
Dog.
อ๋อ
Talking about from where you are.
เสียงมึงฟังเออผมผมจะบอกง่ายๆคือผมคือเสียงนี้ผมฟังไม่ค่อยออกว่ะ พูดตรงนะ
Come to eat.
อะไรคำทีสแล้ววะ อ๋อหมายถึงคำทูมีป่ะ เฮ้ย ไอห่านี่ก็หน้าแดงมาละ ตัวอะไรก็ไม่รู้มาอยู่บนหัวนอนกู และแม่งก็หัวร้อนออกไปเพราะกูไปใช้กระดาษทิชชู่ แล้วก็พังประตูออกมาห้องกูนั่นน่ะ แล้วก็มีเลือดเต็มไปหมด โอเค มีอะไร ต้องกะ โอเครู้แล้วว่าเตรียมอาหารไว้กูแน่ๆ เจ๊ก คู่มึงเป็นบ้าไปแล้วเอ้ยหมายถึงน้องมึงเป็นบ้าแล้วอะ โอ้โอเคนั่ง โอเคนั่ง แล้วกินข้าวยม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 ไม่รู้พูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องแต่
Where is the dog?
It's in your stomach, hey.
ไอหมานั่นไปไหน อะไรวะมันพูดอะไรต่อวะ โอเค เราไม่ใช่คิงไอแล้วฮะคิงไอตายแล้ว แล้ว คิงไอตาย และนี่คือใคร ถ้าเราจำไม่ผิดคือเจ้าหญิงนะฮะ แต่ว่า ไม่น่าใช่บับเบิลเกาแล้วมั้งหรือใช่วะ แล้วเมื่อกี้เจคแม่งเป็นบ้าแล้วนะ แม่งอยู่ดีๆแม่งแบบ เราก็เกิดอะไรไม่รู้มันเร็วมากอะทุกอย่างมันเร็วมาก ผมพูดตรงๆมันเร็วแบบเร็วมากๆ โอเค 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 กูโชว์บั๊กไปเยอะมาก เยี่ยมเลย ผมเห็นทุกอย่างฮะ แล้วผมก็วิ่งเร็วมากเลยในท่อ อะไรวะ อะไรวะ โอเค ใครไม่รู้ตามผมมา อีเด็ก ผี เออ เออ เพื่อน นี่มันเกมปั่นนะเพื่อน <laughs> ทำใจไว้ก่อนนะเพื่อน เออ พาฉันออกไปดิ อยากหลุดพ้นแล้ว หูกูแตก ผมพูดตรงนะว่า เกมนี้มันเหมือนก็นั่นแหละ ก็อย่างที่ทุกคนรู้ก็มันน่าจะทำเอาออกมาปั่นจริงๆนั่นแหละ แต่ว่า โอ้ยผมเจอเกมนี้ไปทีไรผมรู้สึก รู้สึก ใจโลเลทุกทีเลยอ่ะ โอ้ อี อี กูอยากจะเป็นบ้า โอ้ยผม ผมไม่ไหวแล้ว อ๋อเราออกมาแล้วไง นี่ไง รู้สึกเหนื่อยใจแทนอ่ะ <laughs> รู้สึกเหนื่อยใจแทนอ่ะ เฮ้ไอ้โง่ เอาสิ่งที่ไอ้ดิวโดอ่ะ ไอ้ดิวโดคือไอ้ฟินฮะ ไอ้ฟินที่โดดนมผงมากแล้วมันกลายเป็นชื่อดีโดแทนนะ รู้สึกว่ามันจะชอบอะไร มันชอบอะไรเหรอ มันชอบสิ่งนี้ไง นั่นไงกูบอกแล้ว ไม่งั้นมันคงไม่ล่าไอ้เจคหรอก หรือว่า มันคงไม่เอาตังค์เหมือนมิสเตอร์แคปหรอก ผมว่ามันรักทิชชู่ มันอยากกินทิชชู่ พอทิชชู่มันก็มีส่วนผสมของนมผงอยู่ เฮ้ไอ้โง่ เดียโดรักเจ้าหญิง ธาตุอะไร ไฟ อะไรอะเนมฟิซ่า หมายถึงเนฟฟิซ่าเปล่า หมายถึง หมายถึงรูปปั้นที่ หรือเชลวิงกัม จริงๆแล้วน้องชอบใคร ผมก็ไม่ได้ตามติดตาม Adventure Time มานานนะ แต่ว่าถ้าถ้าเกิดจำได้เหมือนฟินเคยเป็นแฟนกับเจ้าหญิงไฟ แล้วก็เคยแอบชอบบับเบิ้ลกัมด้วยใช่ไหมเอาเจ้าหญิงไฟ โอเคบับเบิ้ลกัมอยู่ โอเค มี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 ตู้นี้อยู่ฮะ ถ้าเกิดกูกดไฟที่กูโดนแน่ๆ กูไม่เอาแล้ว โอ้โห กูจะแตกแล้ว กูขอร้อง โอเค เจ๊กแม่งตายแล้วฮะ อะไรคืออาหารสุดโปรดของเจ้าดิวโด เนื้อ มีแค่นี้สามตัวเลือก เนื้อ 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 เจ้าดิวโดอ่ะ มันชอบเล่นอะไรมากที่สุด โอ้โห กูจะรู้ว่ามันเล่นอะไรไหมเนี่ย โอเคฮะ มันมีฟุตเปียโน แล้วก็กีตาร์ โอ้โห หน้ามันน่าจะเป็นแบบกำลังเหมือนกำลังเป่าอะไรบางอยู่ <laughs> เหมือนกำลัง <laughs> โอเค มันเล่นฟลุตฮะ <laughs> เพราะว่าฟลุตมันแบบเป็นแบบแท่งๆไง เหมือนแบบจะใช้แบบดูดหรือว่าใช้แบบดมได้อะ ใช่ด้วย <laughs> โอเคฮะ ใช่แล้วเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ความกลัวและฆ่าคน ไม่ใช่ความกลัวหมายถึงความกลัว แกล้งหรือกลัวคนอื่น หมายถึงแบบแกล้งคนอื่นหรือกลัวคนอื่น แล้วก็ฆ่าคนหรือฆ่าใครสักคนหนึ่งเพื่อกระดาษชำระหรือ <laughs> ฆ่าใครสักคนหนึ่งเพื่อกระดาษชำระกระดาษชำระหรือว่าช่วยใครสักคนหนึ่งที่ต้องการขอให้ช่วย ฆ่าใครสักคนหนึ่งเพื่อกระดาษเพื่อกระดาษชำระ ดิว โด
You killed my best friend. I have no without my dog friend.
เออ อะไรไม่รู้ โอเค โอ้ย มึงเอาอีเนี่ยออกไปเลยนะ มึงไล่มันออกไปเลย มึงจบงี้เลย อ๋อ โอเคฮะ ไม่ต้องหวังให้ผมแปลทางนั้นแหละ รู้แค่ว่าแม่งไม่มีสสาร มันไม่มีสสารอะไรอยู่ในเกมนี้แหละฮะ ตอนนี้คอผมแหบไปหมดแล้ว สเลดเต็มคอแล้วนะ รู้แค่ว่า ไอ้ดิวโดหรือไอ้เจค เวอร์ชัน The Fear Time ฮะ มันฆ่าคนเพราะว่า มีคนไปใช้กำดาษชำระมันฮะ เกมนี้ก็ได้จบแล้วฮะ ก็ไม่ต้องกดไลค์หรือกดแชร์หรือกด Subscribe ก็ได้ ครับผม เกมนี้จบแล้วฮะ ก็ไว้เจอใหม่คลิปหน้าฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือชอบของเกมค่ายนี้ที่แบบปั่นๆดูประหลาดๆอย่างนี้นะฮะ ก็ ขอมาได้ฮะ ต่อตอนนี้ผมขอพักเกมของค่ายนี้ไปสักระยะหนึ่ง เราห่างกันสักพักเถอะนะ <laughs> เราห่างกันสักพัก แบบสักพักไปเลยไม่ต้องเจออีกเลยก็ได้ ครับผมไว้เจอใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบาย มึงเอาอีเนี่ยออกไปเลยนะ